คุณผู้ชมสลับอารมณ์จากเรื่องการเมืองกันบ้างนะคะ ไปฟังข่าวดีกันหน่อยค่ะสำหรับผู้ที่ใช้รถไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี นะคะ ล่าสุดการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA ค่ะ ร่วมกันกับบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน เพิ่มจุดติดตั้ง MEA อี วี Charging Station บริเวณร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ สองแห่งด้วยกัน เพื่อรองรับการให้บริการของผู้ขับขี่รถ อี วี ให้สามารถใช้บริการได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ติดตามจากรายงานเลยค่ะ
ไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ในฐานะหน่วยงานที่ขับเคลื่อนพลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร ซึ่งได้ดำเนินนโยบายในด้านรถไฟฟ้า อี วี มาอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดได้ร่วมกับบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน เพิ่มจุดติดตั้ง MEA อี วี Charging Station บริเวณร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น จำนวน สอง แห่ง ให้ประชาชนสามารถใช้บริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย คือ เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาบ้านสวนลาซานศรีนครินทร์และสาขาสน.บางขุนนนท์เพื่อรองรับการใช้บริการของผู้ขับขี่รถ อี วี ในพื้นที่ ซึ่งมีสถานที่สำคัญทั้งโรงพยาบาล ชุมชน และหน่วยงานราชการ สำหรับสถานีอัดประจุไฟฟ้าที่ MEA ติดตั้งในครั้งนี้ เป็นรูปแบบ Normal Charger ขนาด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ หัวชาร์จ Type ทู โดยผู้ใช้งานสามารถเริ่มต้นการชาร์จได้ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ที่จุดติดตั้งผ่านแอปพลิเคชัน MEA อี วี ได้ทันที นอกจากนี้ แอปพลิเคชัน MEA อี วี มีฟังก์ชันที่โดดเด่น โดยสามารถตรวจสอบสถานีชาร์จ สั่งจองหัวชาร์จ พร้อมแสดงเส้นทางนำทางไปยังสถานีชาร์จ ด้วยระบบแผนที่ จี ไอ เอส ของ MEA และแสดงปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ชาร์จ รวมถึงชำระค่าชาร์จ ดูประวัติการชาร์จ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานมีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น
กฟนเรามีความร่วมมือกับบริษัท ซี พี ออล นะครับที่นำตัว normal charger หรือเครื่องอัดประจุไฟฟ้าแบบธรรมดาเนี่ยนะครับไปติดตั้งให้กับร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับที่สาขาบ้านสวนลาซานศรีนครินทร์นะครับกับสาขาสน.บางขุนนนท์นะครับโดยรุ่นที่เรานำติดตั้งเนี่ยเป็นรุ่นแบบ normal charge นะครับมีกำลังการการชาร์จไฟที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับซึ่งก็ไปตอบสนองการให้บริการกับประชาชนนะครับที่อยู่อาศัยในบริเวณรอบๆบริเวณนั้นครับ
สำหรับผู้สนใจสามารถดาวน์โหลด MEA อี วี Application แอปเดียวจบ ครบทุกเรื่องควบคุมจัดการยานยนต์ไฟฟ้าได้ฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทั้งในระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ได้แล้ววันนี้